สบายดีทุกคน พ้อกันอีกแล้วเด้อกับสาวลาวครัวบ้านๆเนาะ มื้อนี้เราจะพามาเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำกะทิแซ่บๆเด้อทุกคน เฮ็ดง่ายๆ ส่วนผสมก็บ่หลาย พร้อมแล้วไปลงมือเฮ็ดกันเลย เราก็มาเบิ่งน้ำกะทิกันเลย มื้อนี้เราใส่เป็นปลานิลเด้อ แล้วก็เป็นกะทิกล่องเนาะ ไผสะดวกเอาเป็นกะทิสดก็ได้ มีกระเทียม ข่า ขิง แล้วก็ผักสิงไคเนาะ พอเราเตรียมเครื่องครบแล้ว เราก็มาตำกระเทียมกันเลยทุกคน ถ้าไผมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นแทนการตำเนาะ สะดวกกว่ากัน แล้วก็ใส่กะทิลงใส่ในหม้อเลย ใช้ไฟกลางเด้อ แต่ว่ากะทิบ่ต้องใส่เบิดกล่อง ให้เหลือไว้หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่หมากเผ็ดผงลงไป ถ้าไผมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเนาะ ถ้าไผมักแบบหน้ากะทิแดงๆก็ใส่หลายๆ เราก็เจียวหมากเผ็ดกับกะทิจนออกสีแดงๆเลย พอได้สีแดงส่ำนี้แล้วเราก็เอากระเทียมลงเลย บางคนเขาก็ใส่หอมแดงนำเนาะ แต่ว่าเราบ่มักเราก็ใส่แต่กระเทียม เราก็เจียวกระเทียมไปจนกระเทียมสุกเนาะ จนมันออกกลิ่นหอมๆพู้นล่ะ พอได้แดงส่ำนี้แล้วเราก็ใส่ใบขี้หูดลงไปเลย เพิ่มความหอมเนาะ แดงส่ำเรามักแล้วก็เพิ่มความหอม กะทิก็จะขุ่นๆ คนไปจักสองสามเทื่อ พอใบขี้หูดหอมแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วเราก็มาต้มปลากันเลย ต้มปลาก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่ผักสิงไค แล้วก็ใส่เกลือลงหน่อยหนึ่ง รู้สึกว่าปลาจะใหญ่กว่าหม้อเนาะ <laughs> แล้วเราก็อัดฝา แต่ว่าบ่ต้องอัดแจบเด้อทุกคนเด้อ ก็ต้มจนปลาสุกเนาะ พอปลาสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลย เอาไปพักไว้ก่อนเนาะ พอมันเย็นแล้วจั่งเอามาตำ ปลานี่ถ้าไผมักเป็นปลาทูก็ใส่ปลาทูแทนก็ได้เด้อ แล้วเราก็เอาน้ำที่ต้มปลาไว้แล้วมากรองเนาะ เพื่อจะเอาน้ำตัวนี้ไปเฮ็ดน้ำกะทิ ใส่กะทิลงไปที่มันยังเหลืออยู่ในกล่อง สูตรนี้จะบ่มันหลายเด้อ ถ้าไผมักความมันตื่มก็สามารถตื่มกะทิลงได้เนาะ เอาจักสองกล่องหรือว่ากล่องครึ่งก็ได้ แล้วเราก็ตั้งหม้อได้เลย เอากะทิลงเลย ເຮົາກໍເອົາ ขิงทับเนาะ ขิงทับหรือขิงทุบ <laughs> แล้วก็เป็นข่าที่เราหั่นแว่นไว้ ก็ต้มไปจนมันฟดเด้อทุกคน ระหว่างท่าเราก็มาตำปลาไว้เลย สูตรที่เราเฮ็ดนี่จะเป็นสูตรแบบขุ่นๆเนาะทุกคนเนาะ พอหม้อฟดแล้วเราก็เอาปลาที่ตำลงเลย ลงแล้วเราก็ปรุงรสชาติได้เลย มักรสชาติใดเราก็ปรุงแต่งเอาเนาะ ใส่ปลาแดกลงไป แล้วก็น้ำปลา ถ้าไผบ่มักปลาแดกก็ใส่แต่น้ำปลาก็ได้เด้อ แล้วก็เป็นน้ำตาลเนาะ แล้วก็เป็นรสดี เติมเกลือลงหน่อยหนึ่ง คนอีกหน่อยหนึ่งแล้วเราก็เอา เครื่องน้ำหนาที่เรา เจียวไว้แล้ว ลงใส่กันเลย แล้วก็ต้มไปจนมันฟดเนาะ พอฟดแล้วพอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาก้อนเลือดลงต้มเลย ก้อนเลือดก็ สุกง่ายๆเนาะ ระหว่างท่าก้อนเลือดสุกเราก็ไปเบิ่งผักกันเลย ผักมื้อนี้ก็จะมีเป็นผัก ผักบุ้งเนาะ ก้านผักบุ้งซอย แล้วก็หมากถั่วงอก แล้วก็หอมลาบ แล้วก็หมากถั่ว แล้วก็กะหล่ำปี ส่วนเป็นผักนี่ไผมักแบบใดก็สามารถ เอาแบบนั้นก็ได้เนาะ เอาที่เรามักเลย มาจัดจานกันเลยทุกคน ใส่กะหล่ำปีลงไป บางคนก็มักหัวปีเนาะ ถ้ามีหัวปีก็ซอยใส่ได้ แต่ว่าเราบ่มัก เฮ็ดกินเอง มักรสชาติใด มักผักหยังเราก็สรรหามาใส่เอาเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวปุ้นใส่ไปเนาะ สำหรับเราคันเว้าเรื่องว่าข้าวปุ้นนี่เราต้องใส่น้ำหลายหลาย แซ่บดี พอดีน้ำข้าวปุ้นเราสุกพอดีเลย เห็นบ่ทุกคนขุ่นขุ่น ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ รสชาติก็แซ่บอย่างที่เราต้องการเลย ก้อนเลือด ถ้าไผบ่มักก้อนเลือดอยากใส่ ขาไก่ก็ใส่ได้เนาะ อันนี้มันก็แล้วแต่เรามัก หาใส่น้ำหลายหลาย มาเด้อทุกคนเอ้ย แซ่บๆนำกันเนาะ เห็นบ่ใส่น้ำหลายหลายแซ่บๆเนาะทุกคน